เส้นเลือดขอดเรื่องเล็กๆที่คนทั่วๆไปมองว่ามีปัญหาเฉพาะแค่ความสวยงามแต่หากทิ้งไว้ไม่รักษายังเป็นสัญญาณเตือนด้านสุขภาพด้วยนะครับ เส้นเลือดขอดคือภาวะที่มีการขยายตัวของหลอดเลือดดำชั้นตื้นของขาผิดปกตินะครับผู้ป่วยเนี่ยอาจจะมองเห็นว่ามีเส้นเลือดขยุกเหมือนใยแมงมุมหรือเป็นเส้นเลือดขดปริมาณมากที่ขา เส้นเลือดขอดคือภาวะที่มีการขยายตัวของหลอดเลือดดำที่ขาผิดปกติมันมักจะเกิดจากการเสื่อมสภาพของตัวเส้นเลือดและก็ลิ้นกั้นเลือดในหลอดเลือดเราลองมาคิดตามครับปกติเนี่ยเส้นเลือดดำเนี่ยหลักๆเนี่ยคือจะพาเลือดจากเท้าเนี่ยกลับขึ้นมาที่หัวใจนะครับโดยเส้นเลือดพวกนี้มักจะมีลิ้นกั้นนะครับเพื่อไม่ให้เลือดไหลย้อนกลับ เพื่อสู้กับแรงโน้มถ่วงของโลกหากเกิดปัญหาด้านความเสื่อมทั้งเส้นเลือดเสื่อมและลิ้นเสื่อมเนี่ย การไหลเวียนของเลือดจะผิดปกติไปครับเกิดอาการของเส้นเลือดขอดตามมาได้ อาการของเส้นเลือดขอดเนี่ยมีหลากหลายมากครับอาจจะเห็นได้แค่เพียงมีเส้นเลือดฝอยๆขยายตัวเหมือนใยแมงมุมที่ขาหรือเป็นขดที่ขานะครับ หรือถ้าเป็นมากขึ้นเนี่ยผู้ป่วยเราอาจจะมีอาการหนักขาเป็นตะคริวปวดน่องอาจจะยืนนานๆหรือขาบวมหากทิ้งไว้ไม่ได้รักษาเนี่ยอาการจะเป็นมากขึ้นครับจนเกิดผิวหนังที่ขาเนี่ยเปลี่ยนสีเป็นสีดำคล้ำนะครับเกิดมีแผลเรื้อรังที่รักษาหายได้ยากได้ เส้นเลือดขอดเนี่ยส่วนมากมักจะพบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายครับโดยเฉพาะผู้หญิงตั้งครรภ์นะครับหรือในกลุ่มคนที่มีกรรมพันธุ์ในการเป็นเส้นเลือดขอดครับ หรือคนอ้วนอายุมากขึ้น หลอดเลือดเสื่อมตามสภาพหรือว่าคนที่มีกิจวัตรประจำวันในการที่จะต้องยืนนานๆพวกนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดเส้นเลือดขอดทั้งหมดเลยครับ สำหรับแนวทางการรักษาเส้นเลือดขอดนะครับอาจจะต้องเริ่มต้นด้วยการทำอัลตราซาวด์เส้นเลือดที่ขานะครับดูว่าตัวหลอดเลือดที่มันเสียเนี่ยตำแหน่งอยู่ตรงไหนสามารถผ่าตัดแก้ไขได้ไหมนะครับแล้วก็แนวทางการรักษาเนี่ย ในกลุ่มที่อาการเป็นไม่มากนะครับเรามักจะเริ่มต้นด้วยการให้ยา นะครับเพื่อรักษาเส้นเลือดขอดบรรเทาอาการแล้วก็ให้ถุงน่องทางการแพทย์นะครับเพื่อจะป้องกันไม่ให้ตัวเส้นเลือดขอดเนี่ยเป็นมากขึ้น ส่วนในกลุ่มผู้ป่วยที่หลอดเลือดมีภาวะเสื่อมชัดเจนและมีอาการนะครับอาจจะต้องคุยกันเรื่องการผ่าตัดซึ่งในปัจจุบันเนี่ยการผ่าตัดไม่ได้น่ากลัวเหมือนเดิมนะครับจากอดีตเนี่ยการผ่าตัดอาจจะต้องทำการบล็อกหลังและผ่าตัดมีแผลผ่าตัดที่ขาหนีบนะครับข้างที่มีอาการ กลายเป็นว่าเราอาจจะต้องใช้อุปกรณ์พิเศษในการผ่าโดยการใช้คลื่นวิทยุนะครับซึ่ง ข้อดีเลยเนี่ยคือไม่ต้องดมยาสลบทำนะครับไม่ต้องบล็อกหลังอาจจะให้แค่ยาช่วยหลับนะครับแล้วก็แผลผ่าตัดเนี่ยเล็กมากครับเท่าเข็มนะครับ คนไข้ฟื้นตัวเร็วมากนอนโรงพยาบาลอาจจะนอนสักหนึ่งคืนแล้วก็กลับบ้านไปทำกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติเลยครับ สำหรับการรักษาเส้นเลือดขอดในปัจจุบันนี้นะครับมีเทคโนโลยีใหม่ๆมากมายครับหลักๆเนี่ยเป็นการเจาะเส้นเลือดนะครับใส่อุปกรณ์พิเศษเข้าไปนะครับที่เรามีใช้กันเนี่ยก็คือการใช้คลื่นวิทยุหรือการใช้กาวสำหรับอุดเส้นเลือดโดยเฉพาะนะครับซึ่งจะต่างจากวิธีดั้งเดิมโดยที่วิธีเดิมเนี่ยการผ่าตัด มันต้องมีแผลขนาดประมาณสัก ห้าถึงสิบ เซนที่ตรงขาหนีบนะครับแต่ว่าวิธีใหม่ของเราเนี่ยใช้เพียงแค่เข็มเจาะเส้นเลือดตรงบริเวณเข่าเหนือเข่าหรือใต้เข่านะครับใส่อุปกรณ์พิเศษนี้เข้าไปทำการรักษาเส้นเลือดนะครับอุปกรณ์ที่ว่าเนี่ยมันจะเป็นสาย fiber optic ครับแล้วก็สามารถปล่อยคลื่นวิทยุออกมาเพื่อทำลายเส้นเลือดที่มันเสื่อมสภาพไปได้โดยที่ไม่ต้องผ่าเส้นเลือดออกมานะครับ การรักษาลักษณะอย่างนี้เนี่ย ข้อดีเนี่ยอยู่ที่ผู้ป่วยเนี่ยไม่ต้องทำการบล็อกหลังนะครับ และแผลผ่าตัดเนี่ยมีขนาดเล็กมากนะครับฟื้นตัวได้เร็วหลังผ่าตัดเสร็จเนี่ยผู้ป่วยสามารถลุกเดินได้ตามปกติเลยนะครับทำให้ลดเวลาการนอนโรงพยาบาลลงอาจจะเหลือสักหนึ่งวันอาการเจ็บปวดน้อยกว่าวิธีการผ่าตัดแบบดั้งเดิมมากนะครับภาวะเลือดออกจากแผลผ่าตัดก็น้อยกว่าวิธีการผ่าตัดแบบดั้งเดิมครับ สำหรับการป้องกันเส้นเลือดขอดไม่ให้มีอาการมากขึ้นหรือมีอาการรุนแรงขึ้นนะครับสามารถทำได้โดยการที่เราไม่ยืนนานๆหรือนั่งห้อยขาเป็นเวลานานๆนะครับ แล้วก็ไม่ใส่เสื้อผ้าที่รัดแน่นมากเกินไปครับคุมน้ำหนักให้กินอยู่ในเกณฑ์ปกติและออกกำลังกายสม่ำเสมอครับจะช่วยให้อาการเส้นเลือดขอดเนี่ยไม่แย่ลงได้ ครับ หากท่านใดพบปัญหาหรือว่าต้องการปรึกษาเกี่ยวกับเส้นเลือดขอดนะครับสามารถเข้ามาปรึกษาเราได้ครับที่ศูนย์ศัลยกรรมโรงพยาบาล Thonburi Thawiwatthana ครับ